มา
ต้องไม่
ถ้วยแต่เด้
ตัวอีที่
เอาสองถ้วย แกงให้แม่สักถ้วยนี่ แต่ไปต้มใส่เกลือมะ
ใช่สักยิบผมคือหยามันจืดจน
นานมากเหรอ นะ เราต้องต้มอีกนานกว่ามาไหม
ต้มบัวมันปรุงสักทีว่าจนเล่กันแต่ถ้าว่าจืดเล่ก็มันไม่แล้วมัน
นี่ยอดเป้ แห่ยอดเป้เลย ไม่ร้อยแล้วเลยมันต้องล้อมล้อม
ต้มบอกว่าปรุงเลยก็สักเม็ดนึง
มัน ไปแกงเพื่อกินแกงกับกุ้ง
เป็นการเป็น
ไม่ต้มไม่เลย
ฮะสี่จิ๊บ
เอาเออขอโทษต้มไม่
ขอบคุณค่ะ
ไปต้มไม่
ต้มไม่แต่ว่าเนี่ยหยา
คุณนายอะไรบอกจ้างอะไรมั่งอ่ะ นี่เอาไปต้มใส่ตู้เย็นไว้ก่อนนี่ไม่รู้ยี่ใดขั้นป่าเลย
แดงเลยป่ายาง
เออปลาย่างมีอยู่แล้วต้นไหนนำดีเรามีปลาย่างวันนั้น ผักเส้นดอง
อีตุ้งบักเรื่องน้อง แกจังนะเธอนะ
นู่นแต่แลนู่นแล้วหันแลหน้าเรากันเนาะ
อีตุ้ง
แหล่จัง
อีนึก
ถ่ายเป็นหลักฐานเลยโมนี้
ว่าไต่โอ้แม่
สองทุ่ง
แล้วแม่เรานั่งเลี้ยงแถววันนี้
ลูกค้ามาใช่ไหม
เออมาอยู่แล้ว เอาไม่ทันนั่งเลี้ยงแถวอยู่นึง เออ
จำปาไข่เปลือ
เรือกัน
ไม่เชื่อแต่ไอ้แม่นี่เจนกินไม่ได้จำปาเจนเอ้ย
ได้อ่ะเลยเอ้ยพี่
แหล่ง ไม่เจนกินไม่ได้
มันก็ได้
เอาลุงนี่ก็ได้เหรอ
เนี่ยเราซื้อแล้วเยื่อดีวันนี้
เจนกินจำปาไม่ได้บอกกินเอ้ยกับตายนี่เจนยืนตรงนี้ถ้าได้กินแน่นะน้องเอ้ยเจนก็เอ้ยควักควักเร็วแรงไม่ได้กินไม่ได้เลยถ้าแบบโถนกินได้ทั้งสองเม็ดต้องห้าผัว เอาขา60 บาท ให้แม่เพ่เลย เฮ้นี่ เพื่อว่าแกอย่างเช่นโน้สักสองยกไปสักฮิตสักวี เพื่อ
เออถามมาตากับพ่อกับแม่
แรงเล่น
แรงไม่มี
เลือดหลังคนแก่เดือนพันเร็ว
ไม่ให้เราว่านับลูกลุยดีดี
โอ้ความสุขแก
ได้กัน
เอ๊บอกไม้ของต่างเราอะไรแต่แกนับพอได้ข่าวพอแกได้ข่าวถึงกับแกก็เอาไปไหว้แล้วคือแกมีความสุขกับต่างเราอะไรก็ไปไหว้กับ
ใจแกแล้ว
ใช่
ไปอยู่ได้
ไม่คนแก่ๆถ้าได้นอนนับตังแล้วไม่ไปไหนก็เอาแล้ว
โอ้อย่าว่ากันเลย
ก็บายใจ ตื่นหนึ่งเลยตามตายที่นอนไหนวันนั้นเต็มเม็ด
อย่าว่ากันเลย
ตื่นยกไปแน่ไปยา
ตายที่นอนตายเอ้
เออ
ตามปัญหานั้นเหมือนเรา
มัน เอ๊ได้นับแกได้นับตังแต่แกมีความสุข
ใกล้ๆก็
มัน
เออ
ไอ้ไรแต่ดามสั้นแบบนั้นน่ะปลาเล็กแต่ไม่กวาดอะไรแต่เรา
เอากวาดไอ้นู้นเลยเขากวาดข้างปีด้าน